ใจคิดว่าเอ้ยถ้าฉันได้อยู่ในสภาฉันต้องเอ่ยชื่อพิธาเป็นนายกแน่นอน
อ
อ
ได้ลุ้นอย่าง
ื
า
นี้มันก็ต้องโหวตคุณทิมโหวตครั้งแรกไม่ผ่านครั้งสองครั้งสามจะโหวต10ครั้ง20ครั้งก็มันไม่มีกำหนดเวลานะว่าต้องโหวต1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง
ม อืม
ครับ
ครั้งหนึ่งไม่ผ่านครั้งสองไม่ผ่านครั้งสามไม่ผ่านต้องหยุดต้องเปลี่ยนคนมันไม่มีในรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
อืมมันจะเสนอ10-20ครั้งก็เสนอได้
ได้แต่ว่า
อืม
อืมอือฮึ
มันเสนอได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเห็นว่าทางก้าวไกลเห็นว่ายังไงก็รวมเสียงไม่ได้อาจจะต้องมาคุยกัน
อืม
อืม
ใช่ไหมเมื่อประชุมกันแล้วเขาบอกว่าเขายังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้เขาขยับมาให้พรรคอันดับ2อันเนี้ยแล้วก็
ครับ อืม
อืม
เดินหน้ากันต่อไป
อา
อ๋อคือหมายความว่าต้องออกมาจากปากก้าวไกล
ต้องออกมาจากปากก้าวไกลสิคะ
อ๋อโอเค
เพราะว่าเขาตอนนี้เขาเป็นแกนนำอ่ะ
เขาเป็นพรรคอันดับหนึ่ง
อ๋
เขาเป็นพรรคใช่ใช่
จากเสียงประชาชน
อ
ไหมคะ
เพราะฉะนั้นไอเดียที่จะมีการเสนอว่าฉันได้ลองมาอย่
เข้าใจแล้ว สุดความสามารถแล้ว
สุดความสามารถแล้ว
างสุดความสามารถแล้วเพื่อให้ประเทศเดินต่อไปเนี่ยเราลองให้เป็นพรรคอื่นมาลองเป็นแกนนำจัดตั้งบ้างไหม เหล่านี้ต้องออกมาจากก้าวไกลไม่ใช่ออกมาจากพรรคอื่น
ใช่แต่ผมคิดว่าต้องออก
โอเค
อืม
จากก้าวไกลเพราะว่า
ฮะ
ตอนนี้ ฉันทามติคุณเป็นแกนนำ
ครับ
อืม
ถ้าคุณทำไม่ได้คุณต้องเป็นคนเสนอทางออก
อืม
ไม่ใช่ให้คนอื่นไปเสนอทางออกให้
อืม
อื
คุณ
อาโอเค
ม เออแบบนี้เคลียร์นะ
อืมอันนี้เคลียร์
อาๆ
เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
อืมอืม
ที่ว่าจะให้8พรรคนี้ไปเอาไอ้ลุง2ลุงมาร่วมมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืมคือยังไง8พรรคก็ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอา
อืมอือฮึ
อืม
ไม่เอาเพื่อไทยไม่เอาแน่นอน
อืม
อืม
นะ
อันนี้พี่กุ้งคิดว่าเพื่อไทยก็ไม่เอาแน่นอนอืม
ไม่เอาในฐานะผู้อยู่เคยอยู่เพื่อไทยมาก่อนนี่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยคุณคิดว่าเพื่อไทยไม่เอา
ครับ
ฮะ
อืม
จะเอาได้ยังไง
อืม